สวัสดีทุกคน หลังจากที่ อี พี ที่แล้วเราได้แนะนำวิธีการหลักการพื้นฐานในการทำบอนไซไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนดินแล้วกันนะ เปลี่ยนดินยังไงนะครับ กับบอนไซที่เราเลี้ยงจนจบแล้ว หรือว่าซื้อมาหรือว่าเราอยากที่จะเปลี่ยนกระถางหลายๆต่างๆ นานาแบบนี้นะ ผมมีวิธีการหลักคิดของผมแบบไหนนะฮะ ที่จะทำให้น้องเขาเนี่ย ไม่ตายแล้วกัน <laughs> แต่จริงๆก็ตายเยอะมาแล้วนะ โอเค อ่า อย่างต้นนี้นะครับ เป็นต้นโคนคู่แพมหน้านะที่เลี้ยงได้สมบูรณ์แล้ว กะว่าจะลงในกระถางเซรามิก ใช่ไหม อันนี้ อ่า แต่ว่าแพมหน้าเนี่ยเขา ค่อนข้างที่จะ มีสภาพที่สมบูรณ์นะ แล้วก็ตายยากนะ แล้วก็รากนี่สังเกตรากนี่แน่น เนี่ยนะฮะ ข้างในก็น่าจะแน่นปักเลย เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนดินเนี่ยก็น่าจะไม่ยาก เห็นไหมครับ ก็จะไม่ทำการริดใบอะไรต่างๆเลยนะ ก็จะเปลี่ยนได้เลยนะต้องบอกนิดนึงว่าเวลาเราเปลี่ยนดินเนี่ยต้นไม้เขาก็จะเหมือนกับบอบบางนิดนึงนะ ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆนะ อย่างเช่น อย่างเช่นต้นนี้ เดี๋ยวพาลุยสวนนะครับเพื่อนๆ บางทีกล้องมันก็อาจจะขยับหน่อยต้องขออภัย นี่นี่ อย่างเช่นต้นนี้ที่ผมเปลี่ยนไว้นะ สองต้นนี้นะครับ นี่นะ ต้นนี้ ต้นนี้เป็นโพฮาวายหรือปอทะเลครับ ต้นพวกนี้นะครับ ก็จะค่อนข้างไม่ได้แข็งแรงหรือแบบไม่ได้เซฟเท่าแพมหน้านะ ผมก็จะทำการริดใบก่อน ริดใบเสร็จแล้วผมก็จะทำการเอาดินเปลี่ยนในกระถางอย่างนี้ แล้วก็พักในที่ร่มไว้ให้จนแบบมันไม่ได้มีบอกว่าต้นไหนกี่วันอะไรเงี้ยนะครับ ก็สังเกตดูใบเนี่ย ถ้าใบเขาเริ่มขึ้นเริ่มสมบูรณ์ พร้อมที่จะรับแสงเราก็ค่อยๆขยับเขาออกไปรับแสงนะ การดูแลน้องเนี่ยต้องแบบดูแลหน่อยแบบนี้นะฮะ นี่เนี่ย อย่างต้นพวกต้นพวกเนี้ย ต้นเนี้ยเนี่ยเนี่ยต้นนี้พวกเป็นแพมหน้าที่ผมกำลังจะเปลี่ยนเหมือนกัน แต่วันนี้ผมจะสาธิตต้นเดียวเนี่ย ต้นนี้ก็เป็นแพมหน้าที่ เสร็จแล้วเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์ ก็กำลังจะเปลี่ยนกระถาง นะ อันนี้ก็พวกนี้ก็ไม่ต้องริดใบ เพราะว่าเขาสมบูรณ์อยู่แล้วนะ อย่างนี้อันนี้ผมเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะ จากกระถางแบบกระถางดำเมื่อกี้ ผมเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยแล้วผมก็ไว้ในที่ร่มนะครับ จนเนี่ย ใบเริ่มเขียวปัดแล้วนะครับ ใบเขียวเขียวนี่คือเขาพร้อมรับแสงอ่ะ เขาไม่ได้แสงมากก็เขาก็เลยเขียวนะ จริงๆถ้าเอาออกแดดนี่ก็จะสมบูรณ์กว่านี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะออกแดดวันนี้เลยนะต้นนี้ โอเคนะครับ หลักการมันก็ง่ายๆประมาณนี้ก็ให้สังเกต ต้นไม้ละกัน อีกอันนึง อืม ยังไม่จบยังไม่จบ อ่ะ อีกอันนึงเนี่ย ถ้าเกิดว่าในกรณีที่แบบต้นไม้ที่เป็นแพมหน้าเหมือนกันนะ แต่ว่า เป็นแพมหน้าที่ผมคิดว่า เฮ้ย มันสภาพมันไม่ปลอดภัย นะครับ เขาอาจจะต้นใหญ่แล้วก็รากเขาไม่ได้ฟู ผมก็จะมาคอนเดนส์นะครับ หรือควบแน่นเขา ควบแน่นเข้าไว้อย่างต้นนี้นะต้นนี้นี่จริงๆถ้าลิดออกมาน่าจะสวยเลยนะครับเนี่ย ต้นนี้ผมก็ เปลี่ยนจากกระถางที่ผมทำทำไว้นะครับทำบอนไซในกระถางพลาสติกไว้นะไม่เคยเปลี่ยนดินเลยนะครับผมก็ดัดไปเรื่อยดัดไปเรื่อยๆจนเขาได้เริ่มได้ทรงแล้วเพราะว่าอืม พอที่จะสวยแล้วพอจะโชว์ได้ผมก็ทำการ ตัดรากเขาเลยแต่ต้นเนี้ยเนี่ยผมตัดรากเขาเยอะ นะครับเพราะว่าผมเลี้ยงไว้ในกระถางใหญ่เลยแล้วรากเขายาวมากพอผมตัดรากเยอะมันไม่ค่อยมีรากฝอย ติดมาผมก็เลยเพื่อความปลอดภัยผมก็เลยควบแน่น ควบแน่นก็คือยังไงก็หาอะไรครับเป็นถุงพลาสติกก็ได้หรือเป็น เป็นอย่างเงี้ยเป็นเหมือนผมก็ได้เป็นกะละมังอย่างเงี้ยผมมีอะไรผมก็ใช้อะนะอันนี้มันก็ง่ายดีนะฮะกะละมัง หาถุงพลาสติกหรือกะละมังแล้วก็ครอบไว้ครอบแล้วก็ รอเวลาให้เหมือนกับเนี่ยเขามียอดเล็กๆเนี่ยยอดเล็กๆแตกออกมาหรือกับมีใบที่พร้อม มีใบที่พร้อมแบบว่าเอ้ยมีการเจริญเติบโตอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆนะฮะเอาออกมาจากกระถาง เอ้ยเอาออกมาจากตัว ตัวตัวที่เราควบแน่นนะครับ อืม ออกมาจากกระมังออกมาจากถุงเนี่ยมันก็จะทำให้ต้นไม้เรา ปลอดภัยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อจะไม่ให้เขาตายอืม ก็ประมาณนี้อันนี้ก็คือเห็นไหมไม่ทิ้งกิ่งเลยสักกิ่งนะมีแต่จะแบบ แตก แตกยอดออกมานะครับสวยนะต้นนี้ ถ้าแบบเดี๋ยวตัดแต่งกิ่งสักหน่อยแล้วก็ รอยอดนิดนึงนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละก็น่าจะสมบูรณ์ พร้อมออกสู่สายตาประชาชน โอเคทีนี้ เรามา อ่ะเห็นหน้าผมละ เดี๋ยวเรามาลองดูซิว่าการเปลี่ยนกระถางนะหลักการเมื่อกี้ก็เรียบร้อยไปแล้ว การเปลี่ยนกระถางเนี่ย ผมทำกันยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้อง ขออนุญาตตั้งกล้องโอเคหลังจากที่เราพาดูไปแล้วว่าหลักการในการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเนี่ยของต้นบอนไซเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะวันนี้ผมก็จะมาสาธิตต้นนี้แล้วกันนะครับนี่นะ นี่ หนึ่งต้นให้ดูว่าเปลี่ยนกันยังไงจริงๆก็ไม่มีอะไรมากนะ สิ่งที่ต้องเตรียมแน่นอนฮะกระถาง ก็เอามาทาบดูก่อน <laughs> เอามาทาบดูก่อนว่าเออมันเข้ากับทรงหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับลองเล็งลองกะดูตามใจชอบนะก็คือวิธีการวิธีการเลือกกระถางก็คืออย่าไปเลือกที่แบบ อาจจะใหญ่เกินหรือเล็กเกินไปนะฮะก็อย่าให้มันแบบเลยพุ่มมากพุ่มของเขานะครับให้มันพอดีพอดีเนี่ยผมว่ามันจะสวย แต่ก็สุดแล้วแต่ สุดแล้วแต่ใจความชอบของทุกคนนะเพราะว่างานศิลปะบอนไซมันมันมีหลักการคร่าวๆครับแต่ว่ามันไม่ได้แบบ อ่าจะมาบอกได้ว่าเอ้ยอย่างนี้ถูกอย่างนี้ผิดเนี่ยไม่ได้นะครับ โอเคไหมอืมแล้วแต่คนแล้วแต่คนจะมองแต่เนี่ยผมมองว่ามันเอ้ยพอได้แล้วนะกระถางก็เจาะไปแล้วไม่ต้องเจาะเพิ่ม <laughs> โอเคนะอย่างนี้นะฮะ นี่ ผมก็จะทำการ เปลี่ยนเขา วิธีการ <coughs> กระถางแล้วใช่ไหม เมื่อกี้กระถางแล้วใช่ไหมครับ ก็จะมีต้องมีลวดนี่เขาเรียกว่าลวดบอนไซลวดดัดบอนไซก็จะมีหนึ่ง สอง สามมิลลิเมตรอันนี้น่าจะเป็นสองมิลลิเมตรวิธีการเลือกก็เลือกให้มันเหมาะกับกิ่งกับงานที่เราจะใช้นะฮะเดี๋ยวผมอาจจะมาพูดถึงการเลือกลวดและการเข้าลวดของต้นไม้อีกทีหนึ่งอันนี้ก็เป็นลวดบอนไซอันนี้ไม่นำไฟฟ้าครับแล้วก็ อยู่ในที่แจ้งได้นะครับฟ้าไม่เปรี้ยงปร้าง แล้วก็ไม่เกิดสนิมครับเป็นลวด พิเศษผมก็ใช้มากกว่างานบอนไซด้วยนะใช้งานอื่นๆด้วยเพราะว่าเขาไม่นำไฟฟ้า อืม มีกระถางมีต้นไม้อ่ะแน่นอนต้องมีดินอ่ะดินอ่ะดินเพื่อนๆดินเห็นไหม ดิน นะครับดินนี่ก็ เอ่อส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็นดินใบก้ามปูครับเวลาปลูกนะครับดินใบก้ามปู กับพวกหินกรวดหินภูเขาไฟอะไรทั้งหลายแหล่เหล่านี้นะเพราะว่า มันจะต้องอยู่ในกระถางเล็กใช่ไหมเพราะฉะนั้น มันก็จะต้องระบายน้ำได้ดี นะ ดินต้องระบายน้ำได้ดีให้รากเขาแบบเหมือนได้แบบโปร่งๆหน่อยแต่ว่า งานบอนไซจิ๋วเนี่ยเวลารดน้ำเนี่ยเราก็ต้องรดให้ชุ่มนะฮะรดหลายๆรอบยิ่งดีแล้วก็ ผมสังเกตนะจากของผมเองก็คือ ไม่ควรจะอยู่แดดจัดมากเกินไปนะครับเพราะว่าเขาเป็นต้นที่เล็กแล้วก็ เราย่อใบให้เขาเล็กลงด้วย เวลารับแสงมากๆเนี่ยมันจะทนต่อแสงความร้อนไม่ได้ยิ่งช่วงหน้าร้อนอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ต้นเนี่ยมีความเสียหายได้ โอเคนะฮะ นอกจากนั้นต้องมีอะไร พวกมีดกรรไกรมีดกรรไกรอะไรเงี้ยก็ต้อง ต้องต้องมีนะเพื่อนๆมีไว้ กรรไกรก็เป็นกรรไกรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมค่อยมาแนะนำอีกทีผมเป็นงานบ้านๆนะครับอันนี้ก็ขึ้นสนิมละใช้ดีนะร้อยกว่าบาทใช้ได้ งานบ้านๆ กรรไกร เอ บี ขาวแดงแบบนี้ใช้สำหรับตัดกิ่งตัดลวดอะไรได้หมด อ่า น่าจะพร้อม พอพร้อมแล้วเราก็ทำการดึง ง่ายจังเลย <laughs> ดึงออกมา วิธีการคือไม่ใช่ว่าเราจะเอาดินทั้งหมดนี้ ออกได้เลยนะครับวิธีการคือเราต้องให้มันเหลือตุ้มดินให้เยอะที่สุดแล้วกันนะให้เยอะที่สุดแล้วก็สภาพแบบสวยที่สุดแล้วก็ให้มันมีดินใหม่เข้าไปผสมบ้างเพื่อให้มันได้สารอาหารใหม่ๆ นะครับ แต่ถ้า ดินเก่าแบบแข็งปักแข็งมากๆวิธีการจะเคลียร์ดินเก่าออก ก็ได้แต่อย่าใช้มือเขี่ยครับอย่าใช้มือเขี่ยมันจะทำให้รากรากพวกนี้นะครับมันบอบบางมากมันจะทำให้ต้นโทรม ใช้น้ำค่อยๆฉีดค่อยๆฉีดละลายดินที่แข็งๆออกอันนี้ก็ให้มันเหลือรากฝอยเยอะๆนะฮะอันนี้ก็ช่วยได้เสร็จแล้วก็เปลี่ยนดินถ้ามันไม่ได้มีตุ้มดินเก่าอยู่เยอะ เราก็ทำการควบแน่นอย่างที่ผมบอกไปนะครับแต่ต้นนี้สมบูรณ์สมบูรณ์มากนะฮะแล้วก็ดินเนี่ยจริงๆก็ไม่แข็งเลย ผมก็ อ่า ง่ายๆเลยนะครับ ผมจะเอามือ บางคนเขาก็จะใช้ อ่า เป็นเหมือนคราดเล็กๆนะ <laughs> ผมไม่รู้เขาเรียกอะไร เขี่ย เขี่ยดินออกหรือไม้เขี่ยออก ผมก็มวยวัดครับเพื่อนๆ ผมก็จะเนี่ยครับ ใช้มือครับ เพื่อเนี่ยนะครับ พวกนี้มันไม่มีรากอยู่แล้ว เนี่ยมันไม่มีรากอยู่ เราใช้มือเขี่ยเขี่ยเขี่ยออก โอเค พอสมควรครับ ที่มันไม่ได้แบบไปกระเทือนรากเขานะฮะ เขี่ยเขี่ยออกครับ ตุ้มเขาก็จะเล็ก ดิน ดินเดิมเนี่ยจริงๆเขาก็ อ่า จะให้ ไม่ให้ผสมกับดินใหม่นะ เพื่อที่ว่าจะได้สารอาหารใหม่ๆ แต่ผมดูแล้วดินผมก็ยังไม่ได้ ดินเดิมเนี่ยก็ยังไม่ได้เสื่อมสภาพอะไร ผมก็จะผสมกับดินเก่าไปเลย ประหยัดครับเพื่อนๆประหยัด อ่ะ เสร็จแล้วผมก็ตัดเลยนะครับ เอากรรไกรตัดเลย เพราะว่าผมกล้าตัดเพราะว่ารากเขาเยอะ แล้วก็ ตัว อ่า ไม้เนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ตัดแล้วผมก็น่าจะเอาไว้ในที่ร่มอย่างเดียวนะต้นนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆแบบ เอาตัดแล้วเอาไว้ที่ร่มอย่างเดียว ใบเริ่มโทรมเริ่มอะไรสังเกตทุกวันนะ ก็สามารถที่จะเอารีบเอาไปควบแน่นได้ เขาก็จะฟื้นกลับคืนมา อ่า นะฮะ มีเทคนิคเยอะ วิธีการไม่ให้เขาตาย นี่ก็จะได้แบบจากตุ้มใหญ่ๆใช่ไหม ก็จะเหลือตุ้มเล็กๆอย่างนี้ เราก็ลองเอากระถางของเรามาเสียบดู ปั๊บ นี่เขาก็จะอยู่ใน กระถางเรียบร้อย วิธีการคือผมจะให้รากเนี่ยโชว์รากด้วยนะ จะให้เขายกหน่อย ผมก็จะเติมดินลงไปหน่อยอย่างนี้ ฮะ ก็จะได้แล้วเนี่ยสวยๆเลยเพื่อนๆ อืม โอเค หรือว่าเป็นกระถางอื่น หรือลองแบบจัดเล็กเลยดีไหม ผมมีหลายตัว <laughs> ผม อ่า ผมเลือกแล้วผมก็เลือกอีก เนี่ย อย่างนี้ก็ อ่า มันก็ดีนะ สวย มันก็ พอได้อ่ะ อืม มันมีต้นอื่นที่เหมาะกับกระถางต้นนี้ไหม ถ้าไม่มีผมจะใส่ต้นนี้ เอาไงดีครับเพื่อนๆ อันนี้แต่แบบ อันนี้ก็คือจะเล็กมากนะ มหัศจรรย์นะฮะ เล็กมากเลย เอากระถางใหม่เลย มีอีกอัน มีอีกอัน มี มีกระถางอีกอันหนึ่งนะเพื่อนๆ ก็คืออันนี้ อ่า เฮ้ย อันนี้ก็ดีนะ เออ เฮ้ย นี่ดี เพื่อนๆ ดี ดีว่ะ เนี่ย หลายใจจังเลย ครับ กระถางพวกนี้ก็มันไม่ใช่กระถางหรอก มันเป็นพวก ชามอะ ชามญี่ปุ่น ชามอะไรเงี้ย ก็ อ่า ซื้อมา ผมไปซื้อจากร้านมือสองมา หรือเพื่อนๆจะ เอฟ ในเพจก็ได้นะครับ เขาจะมีคนขายบ้างนะ แล้วก็บางคนเขาก็จะเจาะให้ เจาะรูแบบนี้ก็พอให้ระบายน้ำได้แล้ว เพราะว่าต้นพวกนี้มันไม่ต้องเจริญเติบโตมากแล้วอ่ะ เพราะมันเป็นบอนไซแล้วนะ ขอให้มันระบายน้ำได้ก็พอ อ่า เนี่ยก็เลยต้องเจาะรู หรือเพื่อนๆจะซื้อเหมือนผมอะ แล้วก็มาเจาะรูเองก็ได้นะครับ เจาะรูเองก็ใช้สว่านใช้หัวหินเจียนะครับ ก็แล้วก็ อ่า เลี้ยงน้ำไว้ระหว่างเจาะนิดนึง เดี๋ยวผมมาสอนอีกทีแล้วกันว่าเจาะยังไง แต่ก็เจาะไม่ยากนะ สำหรับผมเจาะไม่ยาก ผมก็เลยซื้อมาก็ถูกดี ถูกกว่าแบบไปเอฟทีละกระถางแล้วฝากเขาเจาะฮะ โอเค ผมตัดสินใจแล้วผมจะใช้กระถางนี้ก็แล้วกันครับ <laughs> กระถางนี้ก็แล้วกันเป็น เป็นกระถางที่จะใช้สาธิต เพราะว่ามันเหมาะดี ผมชอบสีสี อ่ะ เราก็ตัดลวดก่อน ลวดเนี่ยผมจะเอามาใช้ยึด ใช้ยึดต้นกับกระถางนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายึดยังไงนะ ตัดก็ตัดให้พอเหมาะกับการพันแล้วก็การยึดนะ เกินเดี๋ยวค่อยว่ากัน เกินเดี๋ยวค่อยตัดออก มันก็ไม่มีใครกะได้แม่นขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก โอเค นี่ก็ ลวด ยึดทำไมครับ ยึดเพราะว่ากระถางมันเล็กเวลาเรายกทำอะไรเนี่ย เขาก็จะได้แบบ อ่า ไม่หล่นนะ เออ หลายๆคนเนี่ยเวลายึดจะมีเทคนิคหลายอย่างมาก ของผมนี่ฟรีสไตล์นะครับ ไม่มีอะไร บางคนก็จะยึดแบบ ขอแค่เกาะแบบเกาะรากเกาะอะไรอย่างเงี้ย ให้มันแบบไม่หล่นนะครับเพื่อนๆ ผมไม่ได้ยึดเยอะ เพราะว่าอนาคตเนี่ย เดี๋ยวรากเขาเดินกินเจริญอาหารไปเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะเต็มกับลวดเองนะ ไม่ต้องไปมัดแน่นอะไร แรกๆมันอาจจะหลวมหน่อยนะ แต่ว่าหลังๆก็ ก็จะดีขึ้นนะครับ ผมก็จะแทงอย่างนี้เลย หา หา เนี่ยรากมันจะมีรากของเขาอยู่ ผมจะแทง ให้ ให้ ให้ลวดเขาออกมาอย่างนี้ นะครับ ให้ลวดเขาออกมาอย่างนี้ เพื่อที่จะไปยึดกับกระถาง แค่นั้น แค่นั้นเลยจริงๆนะ ผมจะไม่ทำเยอะ มันแล้วแต่ แล้วแต่ต้นด้วย ผมก็จะเสียบเข้ารูแบบนี้นะ เสียบเข้ารู จัดมุม จัดมุมนะเพื่อนๆ จัดมุมให้ดี เฮ้ย ลืมไป ผมจะโชว์นี่ ผมจะโชว์ราก ผมพูด เลยไป ผมจะวางไว้ก่อน ผมจะเอาดิน ผมจะเอาดินใส่ด้วยนิดนึง เพราะว่าผมจะโชว์รากไง ผมจะให้รากมันยกขึ้น อ่า บางคนก็ เขาก็จะแบบ ร้อยลวดลงไปก่อน แต่อย่างเงี้ยไม่เป็นไร เพราะดินมันเนี่ยครับ ดินมันไม่ได้เยอะ เราแทงโดนรูอยู่แล้วเนี่ย ให้ ให้เนี่ย เออ ให้เขาขึ้นมาแบบนี้นิดนึง จะได้แบบ ดูสวยนะ โชว์ราก ลากๆหน่อยนะ เออ นะครับ แล้วก็ใช้มือกดดินกดอะไรเงี้ยครับ มันไม่ได้ยากเลยเพื่อนๆ แต่ว่างานบอนไซนี่คือ มันขึ้นอยู่กับความเอาใจใส่อะ แล้วก็ศิลปะมันไม่มีถูกมีผิดว่า เอ้ย อันนี้สวยไม่สวย มันขึ้นอยู่กับการมอง เพราะฉะนั้น มันเหมือนกับเล่นกับสิ่งมีชีวิตนะครับ โอเค แล้วก็เอาดินใส่รอบๆนะครับ รอบๆดินใส่เข้าไป ดินใส่เข้าไป อืม ค่อยๆกดลงไป บางคนเขาก็จะใช้แบบเป็นไม้เล็กๆทิ่มอะไรเงี้ยนะ ทิ่มเพื่อให้ทิ่มตามแบบตามรูอย่างเงี้ย เพื่อให้ดินมันเข้าไปซอกแซกตามรากตามอะไร แต่ว่า ด้วยความที่ต้นไม้ของผมต้นเนี้ยมัน มันเป็นก้อนดินตุ้มของเขาอยู่แล้ว แล้วก็ผมแค่เอาดินแซงข้าง ผมก็มวยวัดอีกแล้วครับ ใช้มือกดแค่นั้นแหละครับ มันก็ไม่ได้ยาก กดนิดนึงอ่าดูทรงดูอะไรเอ้ยเริ่มสวยเริ่มอะไร มาดูข้างหลังบ้าน <laughs> นี่ลวด เรายังไม่ได้นั่นเลย เรา ทำการงอ อาจจะตัดนิดนึงนี่ยาวหน่อย ตัดนิดนึง ทำการงอ งอหักไว้อย่างนี้ แค่นั้นเองครับ หักไว้นะครับ ก็จะวางได้สวยๆแล้วก็กดดิน
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
อ่ะ
Never sleep, never stop.
มัวแต่พา เมาส์เพลินๆก็เสร็จแล้วครับนี่อย่างนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวไปถ่ายลง เพจ กันแล้วก็ถ่ายลงกรุ๊ปโชว์เพื่อนๆกันว่าวันนี้ตอนเช้าได้ต้น สวยๆมาแล้วหนึ่งต้น อ่า นะฮะ ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่ง ต้นที่ สวยนะ โคนคู่แบบนี้นะการดัดก็ ไม่ได้ตามวิชาการที่ผมสอนไปเลยแต่ก็มีนะมีกิ่งหนึ่งกิ่งสองมีหลักให้มันยืดยืดออกซ้ายออกขวาอะไรเงี้ย นะครับมันก็แล้วแต่คนมอง อย่างนี้ ก็กลายเป็นงานบอนไซเล็กๆอ่าสวยตามใจเราได้เหมือนกันครับก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะฮะมาเมาท์มอยนะพูดคุย เรื่อยๆแล้วกันผมทำอะไรผมก็จะพยายามถ่ายไว้เรื่อยๆเพื่อให้เพื่อนๆได้มาเรียนรู้ด้วยกันสำหรับคนที่ถูกใจก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะเป็น อี พี ที่สองเองนะแล้วก็คงจะมี อี พี อื่นๆออกมาเรื่อยๆแล้วก็กะว่าจะทำแบบเป็นรายการบ้านและสวนด้วยไปสัมภาษณ์ตามสวนที่พี่ๆเขา <laughs> ยอมให้เราไปสัมภาษณ์นะกำลังติดต่ออยู่อาจจะได้เจอ production ดีๆนะ ก็ อาจจะเป็นรายการรักบอนไซอีกรายการหนึ่งนะครับแต่ ตัวความรู้ที่สอนเนี่ยก็จะมีออกไปเรื่อยๆนะเพื่อจะมาเจอกับเพื่อนๆเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเคก็ฝากกดไลค์กด ติดตามกดแชร์ไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆกับการทำงานบอนไซในบ้านแบบนี้นะครับมาเรียนรู้ร่วมกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยกับช่องเล็กๆนะเจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันสวัสดีครับ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running.